สวัสดีพี่น้องชาวกระต่ายทุกท่านด้วยนะครับคลิปนี้ก็มาพูดถึงเรื่องวิธีคลายร้อนให้กระต่ายนะครับในวันที่ร้อนที่สุดเลยนะครับสังเกตได้จากไข่ต้มแอบมานอนหลังบ้านนะครับทั้งๆที่ในบ้านเนี่ยเปิดพัดลมให้นะครับสิ่งแรกที่ควรทำเลยนะครับในวันที่ร้อนที่สุดคือการเช็ดใบหูให้กระต่ายนั่นเองนะครับ ทำไมเราจึงต้องเช็ดหูให้กระต่ายใช่ไหมครับพี่น้องกระต่ายเนี่ยเขาจะระบายความร้อนนะครับผ่านใบหูของเขานะครับ แล้วก็ใบหูเขาเนี่ยก็จะมีเส้นเลือดเส้นประสาทต่างๆที่บริเวณใบหูนะครับพี่น้อง คนเราหรือว่าสัตว์ชนิดอื่นๆเนี่ยจะระบายความร้อนผ่านผิวหนังนะครับแต่กระต่ายของเราเนี่ยจะระบายความร้อนผ่านใบหูของเขานะครับพี่น้องเมื่อเราเช็ดหูให้เขาเนี่ยเขาก็จะเย็นสดชื่นสบายตัวนะครับ เวลาที่กระต่ายร้อนที่สุดเนี่ยเปิดพัดลมให้เขายังหนีพัดลมนะครับเพราะว่ามันมีไอร้อนเขาก็จะมาหากระเบื้องเย็นๆพื้นที่เย็นๆอยู่นะครับเราสังเกตได้แล้วก็หาผ้าเลยครับชุบน้ำเย็นๆสักนิดนึงบิดหมาดๆมาเช็ดใบหูให้เขานะครับเขาก็จะได้สบายตัวถ้าถามว่าผมรู้ได้อย่างไรว่ากระต่ายเนี่ยระบายความร้อนผ่านใบหูผมก็เคยพากระต่ายไปรักษาที่คลินิกที่โรงพยาบาลสัตว์นะครับก็ได้ความรู้มาเยอะเหมือนกันนะครับพี่น้องก็เอามาแชร์บอกต่อกันนะครับ ต่อมานะครับพี่น้องอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับก็ควรที่จะมีน้ำดื่มที่เพียงพอต่อกระต่ายนะครับอย่าให้ขาดนะครับพี่น้องถ้าขาดน้ำเนี่ยเดี๋ยวเขาอาจจะช็อกได้นะครับหรือว่าเกิดอาการเครียดได้นะครับพี่น้อง สำหรับหน้าร้อนแบบนี้นะครับพี่น้องผู้เลี้ยงกระต่ายอย่างเราเนี่ยก็ควรหาวิธีหาไอเทมต่างๆมาช่วยคลายความร้อนให้กระต่ายของเรานะครับมาดูกันนะครับว่าผมจะทำอะไร ที่ผมใช้สำลีแล้วก็ไปกรอกน้ำแช่แข็งเนี่ยคิดว่ามันจะละลายช้ากว่าน้ำเปล่าๆนะครับพี่น้องอันนี้คิดเองเออเองนะแล้วเราก็เปิดพัดลมแบบนี้ด้วยกระต่ายก็จะได้ไอเย็นจากขวดน้ำขวดนี้นะครับ ไข่ต้มก็ได้มาทดลองนอนข้างขวดน้ำไอเย็นของเรานะครับเปิดพัดลมเบาๆโชยมากระทบกับขวดน้ำไอเย็นไข่ต้มก็นอนฟินสบายเลยนะครับผม ส่วนพี่น้องท่านไหนนะครับบอกว่าถ้าตู้เย็นฉันไม่มีอะไรหำน้อยจะทำยังไงดีก็ไปซื้อน้ำแข็งมา5 บาทนะครับพี่น้องแล้วก็เตรียมเกลือมาด้วยนะครับเตรียมกระบอกน้ำนะครับมา หลังจากนั้นก็ใส่น้ำเกลือนะครับใส่น้ำเกลือใส่บ้าแล้วใส่เกลือเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำแข็งไปนะครับแล้วก็ใส่เกลือเข้าไปอีกนะครับใส่เข้าไปเยอะๆนะครับเกลือเนี่ย หลังจากที่น้ำแข็งกับเกลือเข้าไปเจอกันนะครับก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาอลูมิไลท์หรือว่าอะไรไม่รู้นะครับพี่น้องก็จะทำให้เย็นจัดนะครับสังเกตได้จากข้างขวดนะครับก็จะมีเกล็ดน้ำแข็งนะครับจับข้างขวดแล้วนะครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นขวดที่มีสำลีด้านในนะครับที่เอาไปผสมน้ำและแช่แข็งเดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ในกรงเช่นกันนะครับอันนี้แข็งโป๊กเลยนะครับพี่น้อง ส่วนพี่น้องท่านไหนนะครับที่เลี้ยงกระต่ายให้นอนภายในกรงเนี่ยก็สามารถเอาขวดแช่แข็งของเราเนี่ยมาวางไว้ที่กรงนะครับหรือใครขยันหน่อยก็แช่หลายๆขวดเอามาวางไว้รอบๆกรงเลยนะครับแล้วก็เปิดพัดลมเบาๆกระต่ายของเราเนี่ยก็จะได้ไอเย็นจากพัดลมแล้วก็ขวดน้ำนะครับเขาก็จะได้มีความสุขแล้วก็ไม่เครียดนะครับทำเฉพาะวันที่ร้อนที่สุดก็ได้นะครับพี่น้องไม่ต้องทำทุกวี่ทุกวันหรอกนะครับส่วนพี่น้องท่านไหนไม่สะดวกที่จะทำแบบผมเนี่ยก็เอาขวดน้ำไปแช่ฟิตธรรมดานะครับแล้วก็มาวางไว้ให้เขาให้คลายร้อนนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ